สวัสดีครับ ผมแอดนโปเลียนจากเพจ History of War นะครับ ซึ่งคลิปนี้เรียกได้ว่าเป็นคลิปแรกที่ผมทำเลยก็ว่าได้ ถ้าผมพูดผิดหรือขัดข้องตรงไหน สามารถท้วงติงได้เลยนะครับ เพื่อนำมาแก้ไขในอนาคต สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงจุดกำเนิดของสงครามนโปเลียนครับ มาดูกันว่าสงครามนโปเลียนมันคือสงครามอะไร รบกันทำไม รบเพื่ออะไร หรือรบกันที่ไหนบ้าง ทำให้คนที่ไม่รู้จักสงครามนโปเลียน ได้มารู้จักสงครามนี้จริงๆเสียที สงครามนโปเลียนเป็นสงครามที่ระเบิดขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นับวันที่อังกฤษประกาศสงครามกับฝรั่งเศสในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสาม และจบลงในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เมื่อมีการลงนามในสนธิสัญญาปารีสครั้งที่สอง หลังจากนโปเลียนพ่ายแพ้ที่วอเตอร์ลู โดยมูลเหตุของสงครามเกิดจากปัญหาที่ยังค้างคาในช่วงสงครามปฏิวัติฝรั่งเศส ถึงแม้จะมีการลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกอาเมียง ระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษ เพื่อจบสงครามเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง แต่เงื่อนไขของสนธิสัญญานั้น ไม่ได้นำความสงบมาอย่างแท้จริง ฝรั่งเศสยังคงเป็นมหาอำนาจทางบก มีอิทธิพลเหนือดัตช์ สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลีทางตอนเหนือ และรัฐเยอรมันบางส่วน ในขณะที่อังกฤษยังคงเป็นมหาอำนาจทางทะเล มีอิทธิพลเหนือเกาะมอลตาและอียิปต์ ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครยอมถอนทหารออกจากพื้นที่ที่ได้ตกลงไว้แต่แรก ความกดดันจึงมากขึ้นเรื่อยๆ และระเบิดเป็นสงครามขึ้นครั้งใหม่ หลังสันติภาพเพียงหนึ่งปีเท่านั้น นโปเลียนได้ใช้ช่วงเวลาหนึ่งปีดังกล่าวฟื้นฟูฝรั่งเศสใหม่ เขาระดมสร้างกองทัพเพื่อทำสงครามต่อไป อย่างไรก็ตามมหาอำนาจในยุโรปอื่นๆ เช่น ออสเตรีย รัสเซีย บรัสเซีย หรือสวีเดน ยังคงเฉยๆต่อการทำสงครามครั้งนี้ จนกระทั่งนโปเลียนได้ส่งทหารข้ามชายแดน ไปลักพาตัวเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์บูบง เขาคือดยุคแห่งอองเกียน ผู้มีสิทธิ์ครองบัลลังก์ฝรั่งเศส แล้วรีบตัดสินโทษอย่างรวดเร็วว่าเขานั้นทำการทรยศชาติ เพราะเขาเคยเป็นผบ.กองทัพเอมิเก หรือผู้ลี้ภัยนิยมเจ้ามาก่อน ซึ่งในความจริงแล้ว นโปเลียนสงสัยว่าดยุคแห่งอองเกียนพัวพันกับแผนลอบสังหารตน และกลัวว่าดยุคแห่งอองเกียนจะเป็นอุปสรรคในการที่เขาจะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิ เหตุการณ์ประหารดยุคแห่งอองเกียนอย่างอุกอาจนี้ทำให้เจ้าทั้งยุโรปมองนโปเลียนในแง่ลบเลยทีเดียว รัสเซียเองที่กลัวอิทธิพลของฝรั่งเศสในเมดิเตอร์เรเนียนอยู่แล้ว ก็จับกลุ่มเป็นพันธมิตรกับอังกฤษ ในขณะเดียวกัน เมื่อนโปเลียนขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส และควบตำแหน่งกษัตริย์แห่งอิตาลีด้วย ทำให้ออสเตรียกลัวเสียอิทธิพลในอิตาลีไปถาวร และเข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตรที่เรียกตัวเองว่า สัมพันธมิตรครั้งที่สาม หรือ Third Coalition ซึ่งสัมพันธมิตรสองครั้งก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามปฏิวัติฝรั่งเศส ซึ่งแอร์จะขอเล่าในโอกาสหน้านะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆในสงครามนโปเลียนนั้นเยอะแยะมากมาย ซึ่งแอร์จะขอกล่าวในคลิปหน้าๆนะครับ โดยในคลิปนี้จะขอพูดถึงผลของสงครามนโปเลียนก่อน ซึ่งส่ง Impact ต่อยุโรปและโลกปัจจุบันมากเลยทีเดียว อันดับแรกเลยคือการเมืองของยุโรป ถึงแม้นโปเลียนจะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิ แต่แนวทางการปกครองของนโปเลียน ยังอิงรูปแบบการปฏิวัติฝรั่งเศสอยู่มาก เช่นเรื่องสิทธิมนุษยชน การลดบทบาทของศักดินาในยุโรป ที่มีอยู่แต่เดิมทิ้งเสีย และได้สร้างรัฐใหม่ขึ้นมา ที่มีการปกครองแบบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง ในบางที่ยังมีการใช้ประมวลกฎหมายนโปเลียน ซึ่งให้สิทธิมนุษยชนเท่าเทียมกัน หรือการทำให้การศึกษาขึ้นตรงกับโรงเรียนของรัฐบาล แทนที่จะเป็นโรงเรียนท้องถิ่น ทำให้ประชาชนในหลายรัฐรู้สึกถึงความเป็นรัฐชาติขึ้นมา ถึงแม้รัฐที่ไม่โดนนโปเลียนปกครองโดยตรง เช่น ออสเตรียหรือรัสเซีย ก็ได้มีการพัฒนาและปฏิรูปภายในใหม่ให้เหมือนฝรั่งเศส จะได้ต่อกรกับฝรั่งเศสได้ ถึงสงครามนโปเลียนจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของตัวนโปเลียนเอง และจักรวรรดิฝรั่งเศสก็ล่มสลายในที่สุด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในยุโรปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นจึงได้มีการจัดคองเกรสแห่งเวียนนาขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาหลังสงคราม จุดประสงค์ของคองเกรสแห่งเวียนนา คือการถ่วงดุลอำนาจระหว่างชาติในยุโรปซึ่งกันและกัน ตามหลักการของเมทเทอร์นิกสมุหนายกแห่งออสเตรียได้วางเอาไว้ บรรดาราชวงศ์ในยุโรปช่วยเหลือกันในการรักษาอำนาจซึ่งกันและกัน และยังเป็นการต่ออายุให้ระบบสมบูรณาสิทธิราชย์ของยุโรปที่กำลังเสื่อมลง ด้วยแนวคิดชาตินิยมที่กำลังเบ่งบาน ระบบนี้ทำให้ยุโรปอยู่อย่างสันติมาเกือบ ห้าสิบ ปี หลังสงครามนโปเลียนสงบลง สำหรับผลกระทบในแง่การทหาร นโปเลียนได้ยกระดับสงครามไปอีกระดับหนึ่ง ให้เฉียดเข้าใกล้กับคำว่าสงครามเบ็ดเสร็จหรือ Total War ก่อนหน้านี้สงครามคือเรื่องระหว่างเจ้าในยุโรปที่เรียกว่า Kabinettkrieg ผลของสงครามขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าหรือผู้นำรัฐนั้น สงครามปฏิวัติฝรั่งเศส ได้ดึงพลังมวลชนให้เข้ามาเกี่ยวสงคราม โดยประกาศว่าผู้ชายทุกคนที่จับอาวุธได้ต้องมีพันธะต่อรัฐ นโปเลียนได้ใช้พลังจากการปฏิวัติดังกล่าวมาทำสงครามต่อ เขาได้ปฏิรูปกองทัพแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในยุโรป เขาได้สร้างระบบกองทัพน้อย ซึ่งเป็นกองทัพขนาดเล็กที่มีอิสระในการทำการรบหรือเคลื่อนทัพได้ตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งกองทัพใหญ่ แต่ละกองทัพน้อยจะมีทหารทุกเหล่าไม่ว่าจะราบ ม้า ปืนใหญ่ ช่างหรือแพทย์ ทำให้เกิดความคล่องตัวและยืดหยุ่นในการรบ นอกจากนี้นโปเลียนได้ตั้งคณะเสนาธิการขึ้นมาทำหน้าที่กระจายคำสั่ง บัญชาการรบ และรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ทำให้การประสานงานระหว่างกองทัพน้อยว่องไว จนกล่าวได้ว่าการทำสงครามของนโปเลียนมันคือ Blitzkrieg ที่มาก่อนกาล และไม่นานนักคอนเซปต์นี้ก็แพร่กระจายไปทั่วยุโรปแน่นอนเพื่อให้พวกเขาสามารถต่อกรกับนโปเลียนได้นั่นเอง กองทัพในยุคนโปเลียนยังขยายตัวขึ้นเนื่องด้วยการเกณฑ์ทหาร ทำให้สงครามขยายสเกลการรบมากขึ้นและรุนแรงขึ้น แต่สำหรับเรื่องอาวุธนั้น ในยุคนโปเลียนยังไม่มีการพัฒนาอาวุธที่ทันสมัยจากช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด มากนัก ทหารส่วนใหญ่ยังคงใช้ปืนคาบศิลาลำกล้องเรียบเป็นอาวุธหลัก ที่แตกต่างกันคือระบบการจัดทัพและวิธีการรบที่บอกไปตอนแรก เห็นได้นะครับว่าสงครามนโปเลียนส่งผลต่อโลกมากแค่ไหน และทำไมเราควรจะรู้จักกับสงครามนโปเลียน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ